สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC ที่เคารพรักทุกท่าน ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญธรรมบัวทอง จากช่องผศ บีที ชาแนล วันนี้มาฝึกการจดจำพยัญชนะไทย ให้หลานวาลัน ด้วยวิธีคละพยัญชนะ และใช้หลักการเสริมแรงเมื่อตอบได้ถูกต้อง วันนี้มาเล่นเกมทายตัวอักษรกับวาลัน
เย้
เย้ <laughs> ไหวไหมเนาะใกล้ทายถูกเอารางวัลไปเลย รางวัลมีอะไรเนาะ
มีนกค่ะแล้วก็
นายก
มีสีแดง
มีเพชร
มีมาโย
นะ วายก
แล้วก็รองเท้าแก้วค่ะ ที่เดินสวยงามมากเลยค่ะแต่ว่ามันที่วางเคยใส่แล้วมันพังอ่ะ
เออ เออ แล้วไหนอะไรอีกมีดูเหมือนจะมีเพชรด้วยใช่ไหมเนี่ยนี่ อะไรนะเนี่ย ฮะ แล้วทีนี้ เวลาจะเล่นแบบไหนจะแยกสีหรือไม่แยกสี ทีนี้เราแยกสีไหม แยกสีไหม
แยกสีสิ
แยกสีแยกช่วยกันแยกก่อน แยกสี
เอาสีแดงก่อนไหม
ได้สีอะไรก่อนก็ได้ ไหนแยกไว้ตรงนี้ก่อนไว้ตรงนี้
โอ้ยเดี๋ยว <laughs> เอามือมาพูด
สีแดงสีแดงมากองไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ ตัวพยัญชนะนี่มีกี่ตัวนะ วารันรู้ไหม
ไม่รู้
มีทั้งหมด44ตัวพยัญชนะไทยนะ
เยอะไหม
มีทั้งหมด เยอะ44ตัว เยอะกว่าภาษาอังกฤษอีก หมดได้ยังสีเหลือง
หมดแล้ว
ต่อไปสีอะไร
สีฟ้า
ต่อไปสีฟ้า
สีฟ้าอยู่ตรงไหนอะ
เดี๋ยวอันนี้วางไว้ข้างล่างดีกว่า อันนี้วางตรงนี้ สีฟ้าสีฟ้าวางตรงนี้ก็ได้
สีฟ้าวางตรงนี้นี่
ใช่ใช่ใช่
ไม่สีฟ้าวางใกล้ๆสีเหลือง
ได้นั่นแหละ
หมดแล้วจ้าหมดแล้ว
หมดแล้วเอาไม้ตาเอาไม้ตา นะมีตั้งแต่
นี่นะคะเทแดงนะคะแม่เท
มีตั้งแต่กอไก่ถึงงอนกฮูกนี่ใช่ไหม
เลย นี่แล้วก็
ใช่
ขอ กอไก่ถึงฮอนก
ใช่
กอไก่นะกอไก่ถึงฮอนกฮูกค่ะ
ใช่กอไก่ถึงงอนกฮูกค่ะมาวางไว้ก่อนทีนี้เอาละใครเล่นก่อน ใครจะเล่นก่อนใครจะทายก่อน ให้ใครทายก่อน
วาลัง
วาลันทายก่อนโอเค
แล้วตาก็ตานี่วาลังตาเลือกสีส้มนะวางเลือกสีเหลืองวางเลือกสีฟ้า
ได้ ขวาตาเอาสีส้มก่อนใช่ไหม
สีส้ม
โอเคโอเค พร้อม
เอาสีแดงไหมล่ะ
ไม่เป็นไรสีนี้ก่อนก็ได้สีแดงก่อนก็ได้ไม่ปัญหา
จะได้สองเหมือนกันไง
ใช่ ทายมาทายมา แพ้ตาแน่นอนเลย
ไม่แพ้หรอ
แพ้ตาแน่นอนเลย
ไม่แพ้
<laughs> ทายมาแล้ว พอพึ่งหันไปทางนู้นหันไปให้จอเอา
ฝอฝา
ไหน ใช่ดูให้ดีสิพอขวาเปล่า ไหนใช่เปล่าพอขวานี่ พอขวาโอ้ตาทายผิดแล้วตาทายผิด
ถูกไหมล่ะ ขอรางวัลหน่อย
เอาเล ยเอาไปเลยหนึ่ง
ลูกหัวใจแล้วหัวใจอ่ะ
ต่อไป ตัวอะไร
รอเรือ
เร็วทายเร็วจังเอาเลยให้รางวัลพิเศษ
ทำไมตาไม่ได้วังคะ
เอาตาให้รางวัลพิเศษเลย
ตาได้สูง
ตายังไม่ได้เลยตู้วาลันไม่ได้ ตัวอะไรนะ
ตาทายแล้วเหรอ
ตัวอะไรนะ
โอ้เดี๋ยวไกลหน่อย
ตัวอะไรนะ ตัวอะไรนะให้กล้องเห็นด้วยให้กล้องเห็นด้วย ให้นู่นหลักฐาน ให้ผู้ชมเขาได้ตัดสินด้วยว่า ใครทายถูกใครทายผิด ให้เห็นชัดเจนต่อไปตาทายใช่ไหม ตาว่าตัวอะไรนะถือให้ดีถือให้ดี ถือให้ดี
ได้
ถือให้ดีให้เห็นชัดๆ ตัวอะไรนะ กอไก่ ถูกไหม ถูกไหม ถูกต้อง
ตาได้หนึ่งเอง
ตาได้หนึ่งแล้ว <laughs> อ้าว
แม่อยู่ตรงกล้อง
แม่ดูกล้องต่อไปเร็ว ไปเร็วมาวางวาง วาง อ้าวแอนเอ็นมาแล้ว <laughs> มาแล้วตัวอะไร
จุลททหาร
ต่อทหารโอ้เก่งมากตอบถูกต้องเอาไปเลยรางวัลอ้าวรางวัลทายตามมา
มา
มา เอ็นเอ็นหน่อยกล้องดูด้วยเป็นหลักฐานโชว์กล้อง ตัว นอ
โน
ตัวนอ
โนอะไร
นอหนู
ชอชิ
จอจริงโอ้
ง
ยตาทายผิดอีกแล้วเอาไปเลยค่ะเอาไปเลย
วางได้สามนะตาได้สอง
เอาได้สาม
ตาวางสองกลางแบบนี้
นะตอนนี้ครับ
วางสองสิวางสอง
ตัวนี้ยากตัวนี้ยากผิดแน่นอน ตอนนี้ผิดแน่นอน
ไม่
ตัวอะไร
ตัวฟัน
ฟอฟันโอ้โหตอบได้เร็วลูก
มันไม่ยาก
ไม่ยากเลยเหรอโอ้โหเอาไปเลย
ง่าย ก็เวลาเคยตอบได้ทุกวันเลย
เอ้ยตอบได้เร็วให้รางวัลสองเลยเอาไปเลย
สาม
สองเลยอ้าวตอบได้เร็วอ้าว
สามสองหนึ่ง
อ้าวอ้าว สอง อ้าวต่อไป
อันนั้นสามแล้ว
ต่อไป
สาม ทำไมตาได้หนึ่งวันได้
โอ้ยตาสู้วาลันไม่ได้เหรอ
ตาร้องไห้เลย ตาบอกว่าร้องไห้แล้วแบบว่าไม่ได้เยอะเท่า
ได้ไปเยอะเท่าวาลันเลย อ้าว แต่นี้ไม่ได้แน่นอนเลย
โซสดี
โอ้สอฤาษีโอ้
สอนสีมึงยากมึงสอนทำปากยากทำปากยากทำปากยาก
โอ้ ตามปากใหญ่ สอฤาษี
สอฤาษี
เอาไปเลยค่ะโอ้ยได้เยอะแล้วรางวัล
ทำไม ตาร้องไห้เลยได้อย่างเดียวอ่ะ
ตอนนี้ตาได้แน่นอน โอ้ไม่ได้อีกแล้ว
มันง่ายไง
ไม่ได้อีกแล้วเอาไปเลยค่ะรางวัล
ตาร้องไห้เลย
แพ้วาลันอีกแล้ว แพ้วาลัน
เนี่ยคะมึงเยอะเลยอ่ะ
ทายละทายตามมาเร็ว
มึงทับท้องแข็ง
ทายตามมาเร็ว ทายตามมาเร็ว ตัวอะไรเนาะ ให้กล้อง ให้ผู้ชมเขาได้ตัดสินด้วยว่าตาทายถูกไหม ตัวอะไรเนาะ กอละคัง
นอหนูไม่ใช่เอ่ย เดี๋ยวอังกี้กล่อง อังพูดผิดเมื่อกี้ เดี๋ยวอังกี้ มา
มอมาเก่งมากเก่งมาก เก่งมากเอาไปเลย
เกือบตา
ได้เกือบ มอมาต้องดูให้ดีก่อนแล้วค่อยตอบ
โอ้
ดูให้ดีก่อนตอนนี้ตาชนะแน่นอนเลยตัวนี้
นึกว่า ตัวนี้อ่ะที่ตาตอบที่อย่างเงี้ยมันจะไม่ใช่
ตัวนี้ตาชนะแน่นอนเลย ตัวนี้ ตาชนะแน่นอนเลย
โซ่
ทอโซ่โอ้ ทอโซ่ตอบถูกอีกแล้วเก่งมากเลย วันนี้ให้
ตาร้องไห้
อะไรเลยให้รองเท้าแก้วเลย
พลังชอบรองเท้าแก้วพลังชอบเป็นเจ้าหญิง
อ้าวทายมา
อันนี้ตอนวันเกิด อันนี้วัน ที่ เดือนกองที่แล้วอ่ะวันมีวันเกิด
โอ้โหวันเกิดเลยได้รองเท้าแก้วจากแม่เลย
แล้ว ได้ลูกเต่าแก้วได้ลูกเต่าแก้วบ้าเป็นแก้วตา ตาร้องไห้เลย
ตาไม่ได้เลยอ้าวตาอยากได้รองเท้าแก้วบ้างอ้าวทายมาเร็ว ทายมาเร็ว
ให้ตาไทย ตาไทยวาลัน
ตาเหรอวาลันไม่ใช่เหรอ
ไม่ วันไทยไปแล้วมา
มาอ๋อเอ๊ะทำไมของตาถ่ายเยอะจัง บ๊อบแอนแอน ไม่ <laughs> ได้แน่นอนเลยตัวนี้
ตัวเล็กจัง
ตัวนี้ตัวอะไรเนาะ
ขอขว
ก็ขวด แพ้ตาแล้วแพ้ตาแล้วอันนี้ แพ้ตาแล้วแต่ตาต้องได้รางวัล
ไม่ต้องแต่ว่าขอขว
ฮะ
ขอขว
โอ้ถูกต้องโอ้ตาย โอ้ตาผิดเอง
ตามัว
ดูตาว่าขอไข่
มัวเอง
โอ้ยเอาไปเลยแล้วค่ะ
ขอไข่มันไม่มีหัวแต่
โอ้ตาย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 
อ้วยหน่อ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 
ตายแล้วตาโอ้เนาะ
ตามัวไปแล้ว ที่ ตาไม่มองส่งอะไร
ทายมาเลย
อะไรหลงอยู่ใต้พื้น
ไม่มีอะไร
เอา
ทาย
ที่เรียง
เร็วทายมา นู่นผู้ชมเขารออยู่ผู้ชมเขารอ ตัวอะไรนะเอาใกล้ๆที่เอาใกล้ๆเอาใกล้ๆวอแหวนตาได้ว่าให้ดูใกล้หน่อยให้ส่องให้ดูใกล้ๆหน่อย
อะไรทุกคน อะไร นี่ค่ะว่าแหวน
นี่ ให้ดูอย่างนี้ให้ดูอย่างนี้ให้ดูอย่างนี้ให้ชัดเจนให้ชัดเจน นั่นแหละวอแหวนตาตายถูก ตาได้รางวัลแล้ว
อ้ายลง
ตาได้รางวัลแล้ว ต่อไปวาลาน
ฮะ
ต่อไป ต่อไป มา
แม่โทรมา แม่ต้องจองปิดโอ้ยนั่งมา
อะไร
นี่อันนี้ที่เรียง
อ๋อ มา
โดบิโน่
เร็ว เร็วเร็ว
นอนนี
นอนเน่นโอ้ทำไมตอบเร็วจังเอาให้รางวัลตอบเร็ว ให้รางวัลตอบเร็วนอนเนนวาลันตอบว่านอนเนนเนี่ย
นอนเองค่ะ
ทำไมอยู่อย่างเนี้ย
นอนเอง ไม่ทางพี่นี่ทางนี้นี่
ไหน
เนี่ย
อ่านแล้วนะอ่านแล้วนะอ่านแล้วนะ ทายมาเร็ว
ตั้งใจค่ะตั้งใจ
ตั้งใจทายเร็ว
ตั้งใจค่ะ
นี่อ่านแล้วนะอ่านแล้วนะ
นี่ใช่ไหมตา โอ้ย
จ้ะขอบคุณครับ
ไอเดี๋ยว
เอา
ไอ
อะไรไม่
มาแบบ
เดี๋ยว
ซื้อตา
ใหม่ไหม มาแบบใหม่
ซอเออดีพอเขียนซอ
ทำไมออกกำลังกายบ่
ใช่เลย
ก็ตายเถอะตารู้แล้ววารันตอนนี้วารันกำลัง จะถ่ายไม่ได้วารันจะตอบไม่ได้
ไม่วางแค่กาย
เชื่อได้เลยเชื่อได้เลยในนี้มีตัววารันตอบไม่ได้อยู่หลายตัว
โอ้ยยากทั้งนั้นเลยไหน
ลอง
อันนี้
เวลา
ดู
ว่าง่ายง่าย
เอาละทายมา ทายมา ตารู้วารันตอบไม่ได้ทำไก่นะตอนนี้นี่
เร็ว
ทำไก่อยู่
อันนี้วางได้
ตัวอะไรตัวอะไร
ตารู้เอาดกมาให้ตาทายก่อน ให้ตาทายก่อน สอเสือ
ไหนเนี่ย รอลิง
ลอลิงอ๋อเก่งเอาไปเลยรางวัล
ลอลิง มันต่างกับสอเสือยังไงอะคะวลัน
สอเสือจะมีหนวดอยู่ตรงนี้
อ๋อ
สอลิงมันไม่มีหนวด
อ๋อ
โอเค
มันจะมีโค้งๆนะมันจะมีโค้งๆอะไรเดี๋ยว
ให้ผู้ชมดูหน่อยให้ผู้ชมดูหน่อย
ปุ๊กปุ๊กอะปุ๊กปุ๊กอะปุ๊กปุ๊ก
ให้ผู้ชมดูหน่อยสอเสือ เร็ว
ปุ๊กปุ๊ก
ให้ผู้ชมดูหน่อย
พูดอะไรเนาะ
ไหนลอลิงเป็นยังไง
ไอ้ลืม
ให้ผู้ชมดูหน่อยลอลิง โชว์ดีๆโชว์ดีๆ
ลอลิงกลับหัวแล้ว
ลอลิงห้อยโหงกลับหัว
ต่อไป มาตาทายของตามา ตัวนี้วาลันไม่ได้แน่นอนเลยตารู้ ไม่ได้แน่นอนเลยตัวนี้ต่อไปนี้ยาก
ไม่ยาก
ลองดู ลองดู
รออยู่ล่ะ
อ้าวเห็นเมื่อไหร่ล่ะ
ไม่
โอ้เอาไปเลยก็รางวัล
อยู่ได้เลย
ทายวาลันทายตามาวาลันทายตามา ทายตามา ตอนนี้วาลันไม่ได้แน่นอนเลย ตารู้วาลันไม่ได้
ได้
รอเรือ มือสกปรก มือสกปรกตัวอะไร
ตัวถอฐาน
ตัวฐานไหนให้ผู้ชมดูหน่อย